อืม โอ้ยตีสี่แล้ว เอ้า เปิดกล้องแล้วนี่หว่า อ้าวก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะครับ อยู่กับเจ้าโจคนเดิมเพิ่มเติมคือก็ไม่มีเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะพาเจ้าเจ้าโจนะครับผมไป ไปแบบไปขยายกิจการหมู่บ้านให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมนั่นแหละ หรือว่าจะไปสร้างบ้านเพิ่มนั่นเองนะนะครับผมก็อย่างแรกเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะผมเพราะว่าชุดนี้เราใส่มาหลาย part แล้วเนาะ ไปเราเปลี่ยนชุดหน่อยนะฮะให้มันแบบดูดีนะผม อืม ใส่ชุดไหนดี อืม ไม่มีชุดเท่ๆเลยว่ะ โอเคใส่ชุดนี้ก็ได้เอ๊ะไม่ได้ดิ ไม่ work ไม่ work ชุดใหม่ชุดใหม่ เอ่อ เอาชุดนี้แล้วกันเอาชุดนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะเปลี่ยนทรงผมหน่อยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นหน้าซีเจ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเปลี่ยนทรงผมไงวะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้แล้วจำได้ละ อืม โอเคเนี่ยเปลี่ยนทรงผม โอเคใส่หมวกนะผม แล้วก็ถอดหูฟังด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดหูฟังไงวะ อืม นี่นะผมถอดหูฟังนะผมต้องถอดด้วยนะผมเปลี่ยนเปลี่ยนชุดบ้าง แต่เราจะไม่เอามอไซค์นะผมกูจะไปรถยนต์นี่แหละ เอากดผิด บ้าเอ้ย ส่วนมิวก็ไม่อยู่ตามเคยนะผมไปทำงานนะผมหาตังค์นะ ผมก็ ต้องไปทำงานเหมือนกันนะไปขยายกิจการหมู่บ้านนะผม หลังจาก เรื่องเศร้าๆก็ได้ผ่านไปนะผมก็คือ พ่อของโจกระจ่องก็เสียชีวิตนะผมไม่ น่าจะอายุเยอะเกินนะครับผมอายุก็ เก้าสิบหกแล้วอะจะร้อยแล้วอะ <laughs> เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราก็ เริ่มมีครอบครัวเริ่มมีอะไรใหม่นะครับผม เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับผม ไป เราจะ ขยายขยายหมู่บ้านให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม แต่ว่าเราจะขยายที่เดิมนะผมเราจะไม่ไปที่อื่นเพราะว่าที่อื่นไม่มีที่นะครับผม เพราะ เพราะมันไม่มีถนนไง เออขอทางเลยครับขอทางเลยครับ อ้าว โอเคเราก็ไปได้เลยนะผม ตรงไปนะผม อืมฮึ เฮ้ยรถเกือบชน ก็อันนี้ก็จะเป็นรถคันใหม่นะผมจะไม่ใช้รถกระบะแล้วนะผม เพราะว่า ต่อให้ใช้รถกระบะก็ ใช้ ก็คงไม่ได้ใช้งานอะไรเพื่อขนของนะครับผม ก็คงไม่ได้ทำงานแบบ ขนของขนอะไรพวกนี้นะผมก็เลยใช้คันนี้นี่แหละ อืม ไป จอดก่อนไฟแดง วันนี้จ่องน่าจะไม่อยู่บ้านนะผมพี่ชายนะครับผมพี่ชายโจนะครับผม โอ้ย เริ่มหัวร้อนละ ส่วนเจมก็แทบไม่ได้เจอ ปู่เลยนะครับผมปู่ก็มาเสียอีกสงสารสงสารหลาน เออไปไปไป เข้าเรื่องวันนี้นะครับผมก็คือเราต้องสร้างบ้าน บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยอู่หายไปไหนอะไรยังไงสรุปกูขายอู่ไปแล้วครับผม ผมขายอู่ไปแล้วเพื่อเอาตังค์มาขยายหมู่บ้านนะครับผม ทำไมถึงขายไปก็เพราะว่า ผมจะไม่ทำงานอู่แล้วนะครับผม นั่นเองผมจะไม่ทำงานอู่แล้วจะมาทำหมู่บ้านแทนนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นงานเสริมก็คงทำงานอื่นนะครับผมจะไม่ทำงานนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาขยายตรงนี้นะครับผมปักหลักไว้เลยตรงนี้นะฮะมาเดี๋ยวเราจอดรถก่อน เราจะมาสร้างต่อนี้โอ้ยทำไมมันเป็นภาพดำไม่เมื่อกี้เป็นภาพดำ เสี่ยวเกมพังชิบหาย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับผม โอเค ปึ๊บ ใช่บ้านที่กูต้องการสร้างไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะผมไม่เอา โอเค เอบ้านหลังนี้แหละ อืมฮึ โอเค เราต้องเอาที่จอดรถไว้ให้เขาด้วยนะครับผม อืมเหลือที่จอดรถไว้ให้ด้วย เหลือเยอะไปว่ะ โอเค บ้านมันเอียงไหมเอียงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคเรียบร้อย ก็นี่ครับผมก็เสร็จแล้วกับบ้านหลังหนึ่งนะผมแล้วก็สร้างไปแล้วหลังหนึ่งนะสร้างไวเหลือเกิน อ๋อไอ้ด้านหลังนี้ถ้าเกิดมันไอ้นี่ลงไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับปล่อยมันไปเลยนะผมถ้าเกิด มันจะเกินก็ช่างมันนะ เราจะสร้างบ้านหลังใหญ่นะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มสร้างอีกหลังหนึ่งเลย เจ๊ขอทางหน่อยผมจะสร้างบ้าน หลายคนอาจจะถามว่าผมเอา มอดวางบ้านมาจากไหนก็ ก็ไอ้นี่ครับผมผมไปเจอมานะ ผมไปเจอมอดนี้มามันเป็นมอดหายากไหมน่าจะหายากนะครับผม สำหรับกูเนี่ยหายาก เออถอยหลังหน่อย อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะก็ ขึ้น โอเคแค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ก็เป็นบ้านสุดหรู ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะไม่เข้าใจเลยหรือว่าผมลงมอดเยอะเกินไป นี่นะผมก็จะเป็นอ่าเดินเดินติดเดินติดสงสัยมันไม่ชินนะผมเพราะว่าผม สร้างบ้านขวางทางมันนะผม ก็เลยไม่ชินนะ มันต้องมีที่จอดรถด้วยดิทำไมมันแคบจังวะที่จอดรถเนี่ย มามันสร้างต่อนะไม่ต้องสนใจ เอ็น พี ซี นะผมมันอยากเดินเรื่องของมันนะ อันนี้หมู่บ้านผม หมู่บ้านอยู่ติดถนนเลย โอเค อะไรเนี่ยอยู่ดีก็โทรศัพท์ อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อืมเอาที่จอดรถไว้หน่อย ก็เลื่อนขึ้น โอเคแค่นี้ก็ได้แล้ว อ่ะ เรียบร้อยบ้าน สร้างเพิ่มนะครับผมเราจะสร้างไปเรื่อยๆนะครับผมเอากิจการนี่แม่งใหญ่ไปเลย โอเคมาสร้างต่อสร้างต่อ อะไรเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ ปึ๊บ โอเค ได้บ้านมาแล้วเราก็สร้างต่อ โอเค อืม ได้แล้ว ถ้าเกิดคลิปนี้ผมไม่ค่อยพูดก็ไม่ต้องสงสัยนะ ผมใช้สมาธินั่นแหละ เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นเส้นอะไร เอ้ย เส้นอะไรวะ เส้นอะไรแดงๆเมื่อกี้ หรือว่ามอดมันเยอะเกินไป น่าจะใช่นะผม มอดน่าจะเยอะเกินไป มาเดี๋ยวเราทำบ้านหลังเล็กๆด้วยนะผม อันนี้จะให้เป็นหมู่บ้านไปเลยนะผมเนี่ยเดี๋ยวกูจะสร้างตรงนี้ด้วยนะฮะ จะสร้างตรงนี้เป็นหมู่บ้านของกูเลย โอเค อยาก อย่าเพิ่งไป ขอยืนก่อน มาเราจะ เอากดผิด โอ้ ตาย อ่ะ ผิดอีกแล้ว เจริญ สอง กดผิด หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่เรา เราก็ลากบ้านมาเลยนะฮะ โอเค ลากบ้านมา อ่า อ่ารถชนกัน ตัวเราอยู่ในบ้าน ก็ถอยไป มันสูงไปวะ ได้แล้วนะ โอเคครับผม แล้วก็ได้บ้านตรงนี้มาแล้ว เฮ้ย มันอยู่ติดถนนไปวะ ตรงเนี้ยอยู่ติดถนนไปวะ อืม แป๊บนึง แก้ไงดีวะเนี่ย อยู่ติดถนนไป อ่ะงั้นไม่เป็นไรนะผม เอ็น พี ซี คงไม่โง่มาชนหรอก อืม ก็ ไอ้นี่นะผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ นั่นเอง สอง สาม ปึ๊บ โอเคเราจะค่อยๆขยับบ้านมานะวันนี้ผมจะสร้างน้อยๆก่อนนะผมจะไม่สร้างเยอะ เพราะว่าขี้เกียจสร้างเยอะนะผม อ่ะผมเดี๋ยวผมถอยหลังนี้ให้มัน ไปฝั่งนู้นหน่อยนะครับผมแล้วกูก็ ไอ้นี่มาเยอะเกิน ทำผิดตำแหน่งแล้วกูก็วนไปอีกรอบนึง โอเค นิดนึงโอเคเรียบร้อย โอ้อะไรเนี่ย โอเค นี่นะครับก็ประมาณนี้บ้าน ด้านหลังได้ไหมโอเคด้านหลังพอดีนะผมแต่หลังแรกไอ้นี่มันเยอะเกินไปนะผมหน้ามันอยู่ กลางถนนเลยอะ เนี่ยกลางถนนเลยเมื่อกี้ โอเคก็สร้างประมาณนี้ก่อนนะผม เดี๋ยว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 แล้วรถกูหายไปไหนอะ รถกูหาย รถกูหายไปไหน รถหาย โอเคงั้นสร้างเพิ่มอีกหลังหนึ่งแล้วนะเป็นหลังใหญ่นะครับผม สร้างสร้างสร้างอีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่นะครับผม เส้นแดงและเส้นอะไรวะ ผมน่าจะลงมอดเยอะไป เนี่ย โอเค ได้ละ ไป แล้วกูจะกลับยังไง ขอเรียกรถก่อนละกัน เอิม เอิมเอิม สีขาวไม่ใช่เหรอรถกูอะ โอเครถกูมันสีนี้ ใช่ป่าวะเออรถรถสีนี้ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับผม อืมเนาะ สร้างมาเยอะแล้วแหละ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเก่าใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นโซนใหม่นะครับผมที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับผม น่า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 เริ่มชนละ เริ่มชนละ สงสัยมันเกะกะจริงๆว่ะ เออเว้ย เริ่มชนละเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรครับผมมันชนก็เรื่องของมันนะ ไม่ใช่ปัญหาของกู <laughs> ไปเราย้อนมาทางนี้กันนะครับผม ไปขวางทางมันนะผมบ้านบ้านผมเนี่ย ผมไปสร้างขวางทางมันนะ มันก็ชนไปธรรมดา ช่างมันแล้วกันนะครับผมกูเลยไม่ได้เดียวมึงยังจะชนนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วเราปิดคลิปเลยก็ได้นะครับผม เริ่มมืดแล้ว ไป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 กินไก่ดีกว่าไหมเออไปกินไก่ดีกว่าโจ ป่านนี้มิวน่าจะถึงบ้านแล้วนะ เออแต่มิวไม่น่าจะโทรตามหรอกเพราะผมได้บอกมิวไปแล้วนะครับผมว่า ผม ผมจะไปสร้างบ้านต่อนะฮะ ไปแวะ แวะกินข้าวสักหน่อยนะครับหิว โอเค พี่ขอไก่หน่อย ได้เลยไอ้น้อง ขอราคาพิเศษเลยพี่ ได้เลย โอเคผมอิ่มแล้ว โอเค โอ้อร่อยมากเลยพี่ thank you ไอ้น้องที่มาอุดหนุน อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเจ้าโจกับไอ้จองนะครับผมเออสองพี่น้องตัวนี้ <laughs> เออนั่นแหละคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะกันนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เลย กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้บ๊ายบายไปละ ฮ่ายกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ